รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดดีแล้วทำความดีงามให้โลกนี้ พวกเรามาคิดไปก้าวไปร่วมแรงร่วมใจ ใจเดียวกันให้มันดี สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดด้วยหัวใจโลกน่าอยู่ขึ้นกว่านี้ เริ่มต้นที่เมืองของความคิดดี คิดดีแลนด์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกันเป็นประจำที่วัดหัวกระบือบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครค่ะ และขณะนี้ดิฉันอยู่ภายในอุโบสถหลวงพ่อโตวัดหัวกระบือบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครค่ะ พาคุณผู้ชมมาติดตามข่าวสารกิจกรรมของวัดหัวกระบือ และรับฟังเทศนาธรรมจากพระครูวิบูลย์พัฒนกิจดุษฎีบัณฑิตกิติมศักดิ์เจ้าวาดวัดหัวกระบือค่ะ ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ขอเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชน ที่ได้รับชมรับฟังรายการ คิดดีแลนด์ ทางสถานี วิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่องห้าอยู่ในขณะนี้ ก็ขอความสุขความสวัสดี ความเจริญในธรรม ความเจริญรุ่งเรืองงอกงามในหน้าที่การงานและกิจการทั้งหลายทั้งปวงขอจงบังเกิดขึ้นและขอจงบังเกิดมี แก่ญาติโยมท่านสาธุชน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังรายการคิดดีแลนด์ ของหลวงตามาโดยตลอด นะฮะ ญาติโยมท่านสาธุชนช่วงนี้นะเดือนนี้ก็เข้าเดือน มิถุนายนแล้ว ใกล้ ที่จะถึงงาน ทำบุญครบรอบวันเกิดของหลวงตา คือวันที่หนึ่งกรกฎาคม ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดคือปีนี้ นะ แล้วก็ทุกๆปี หลวงตาก็ได้จัดงาน บรรพชาอุปสมบทบวชนาคหมู่ ตั้งชื่องานว่าวันกตัญญูงานบวชนาคหมู่งานมอบทุนการศึกษามอบทุนสวัสดิการครู แล้วก็ เพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายแด่องค์เจ้าฟ้ามหากษัตริย์ทุกๆพระองค์เป็นประจำเช่นนี้เสมอมา แล้วก็ปีนี้โยมเป็นปีที่เป็นกรณีพิเศษนะเป็นปีที่ องค์พระบาทสมเด็จ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ พระองค์ ทรงเจริญพระชนมายุครบ เจ็ดสิบสองพระพรรษา ในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ที่จะถึงนี้นะ หลังจากงานหลวงตาทำบุญครบรอบวันเกิดงานบวชนาคหมู่มอบทุนการศึกษาทุนสวัสดิการครู ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีนี้ ฉะนั้นก็ขอเราท่านทั้งหลาย มาร่วมกัน สร้างบุญสร้างกุศล สร้างคุณงามความดี สร้างบารมีไว้เพื่อเป็นกำไรชีวิตของเรา แล้วก็จะได้น้อมเกล้า น้อมกระหม่อม เอาบุญกุศลคุณงามความดีบารมีที่เราได้กระทำแล้วนี้ น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเป็นพระราชกุศล แด่องค์พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ์ ซึ่ง จะถึงต่อจากนี้ไป อีกไม่กี่วันแล้วนะ หลังจากวันที่หนึ่งแล้วก็วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนะ ก็เชื้อเชิญเจริญพรนะ โยมมาร่วมกัน นำบุตรหลานของท่าน เข้ามาสู่ร่มผ้ากาสาวพัสตร์ หรือนำมาบวชเป็นพุทธบุตร เป็นบุตรของพระพุทธเจ้าในพระพุทธศาสนา และเมื่อส่งเข้ามาบวชแล้วจะได้มีโอกาส ไหว้พระสวดมนต์ เจริญจิตภาวนา ศึกษาหลักธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า และจะได้น้อมนำมาประพฤติปฏิบัติ ขัดเกลาจิต ของ บุตรหลานของเราหรือเราท่านทั้งหลาย ให้เป็นบุคคลที่มีจิตใจ ละเอียดลึกซึ้งยิ่งขึ้น และได้จะได้มาสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดี มาสร้างบารมีไว้เพื่อเป็นกำไรชีวิตของเราท่านทั้งหลายด้วย นี่ประการหนึ่งนะ อีกประการหนึ่งเราก็จะได้ทำบุญทำกุศล เพื่อกรวดน้ำแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลให้กับอดีตเจ้าวาดวัดหัวกระบือ ทุกๆรูป ที่ท่านเริ่มสร้างวัดหัวกระบือมา ตั้งแต่สองร้อยกว่าปีแล้วนะสองร้อยแปดสิบปีแล้วที่ วัดหัวกระบือได้เริ่ม ก่อสร้างมาตามประวัติศาสตร์ที่จดจานจารึกไว้ว่า วัดหัวกระบือเนี่ยสร้างเมื่อปีพศสองพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด ก็นับได้ว่าสองร้อยแปดสิบกว่าปีแล้ว เป็นวัดที่มีอายุยืนยาว มากพอสมควรวัดหนึ่ง ในพื้นที่พื้นที่เขตบางขุนเทียนจอมทอง แล้วก็เป็นวัดที่ มี องค์พระประธานคือหลวงพ่อโตซัมปะกง หรือหลวงพ่อโตหมอยา ซึ่งเป็นพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ ประทับหรือประดิษฐานอยู่ในภายในอุโบสถวัดหัวกระบือที่โยมเห็นอยู่ ทั้งด้านหน้าหลวงตาและก็ด้านหลังนะองค์พระประธาน หลวงพ่อโต ซัมปะกงหลวงพ่อโตหมอยานี้เป็นพุทธรูปที่ สร้างมาเป็นเวลาช้านาน สองร้อยกว่าปีแล้ว และเมื่อญาติโยมท่านสาธุชน ได้เดินทางมากราบมาอธิษฐานขอพร ทั้งด้าน เรื่องโรคภัยไข้เจ็บที่มีอยู่ในทั้งขาร่างกายก็สูญสลายหายไปฉับพลันเป็นสิ่งมหัศจรรย์ หรือมาขอ หน้าที่การงานขออธิษฐานขอหลวงพ่อโตได้ช่วย ให้หน้าที่การงานนั้นประสบผลสำเร็จสมความมุ่งมาปรารถนา ก็ได้สำเร็จสมความมุ่งมาปรารถนานะใช้หลายกิจการหลายๆอย่างโยมมากราบ มาอธิษฐานขอพรแล้วก็ได้นะได้ผลสมความมุ่งมาปรารถนา ฉะนั้นดังนั้นโยมจึงได้เห็นจะเห็นได้ว่า ภายในอุโบสถเล็กๆในโยมอุโบสถเล็กๆโยมนำ เครื่องสักการะบูชามีทั้งพวงมาลัยมีทั้งไข่ต้ม สิ่งของเครื่อง บูชาสักการะมากมายหลายชนิดนะ มาถวายสักการะบูชาหลวงพ่อโต ภายในอุโบสถนี้ เมื่อญาติโยม ได้มากราบมาอธิษฐานขอพรแล้วแล้วก็ได้สมความมุ่งมาปรารถนาเนี่ยโยม นั่นจะเห็นได้ทุกๆวันโยมทุกๆวันโยมจะนำ เอาพวงมาลัยไข่ต้มหัวหมูแล้วก็ พวกสิ่งสักการะต่างๆมาถวายสักการะบูชากันเป็นประจำ ฉะนั้น ญาติโยมท่านสาธุชน ที่ได้รับชมรับฟังรายการนี้แล้วญาติโยมท่านสาธุชนอาจจะยังไม่เคยมานะ และยังไม่ทราบว่าวัดหัวกระบือเนี่ยอยู่ตรงไหนหรือหลวงพ่อโตวัดหัวกระบือนี่อยู่ตรงไหนไปอย่างไร นะโยมก็โทรศัพท์ถ่ายถามกันมาอยู่เป็นประจำ ว่าวัดหัวกระบือเนี่ยอยู่ตรงไหนไปอย่างไร ก็ขอเจริญพร ให้ญาติโยมท่านสาธุชนได้ทราบว่าวัดหัวกระบือเนี่ยโยม เป็นวัดที่มีชื่อไม่ซ้ำกับใคร นะ เป็นชื่อที่เฉยๆแปลกๆ คือชื่อควาย แล้วคนเราเนี่ย จะบางคนไม่ค่อยชอบควาย เราจะเคยคงเคยได้ยินว่า คุณพ่อคุณแม่ ครูบาอาจารย์ดุดุเด็กๆว่าเธอเนี่ย โง่ยังก็ควาย ดื้อยังก็ควายนะ นายโยมที่อยู่ตาม ชนบทท้องไร่ท้องนาจะดุเด็กกล่าวว่าเด็กอย่างนี้เธอโง่โง่ยังก็ควายดื้อยังก็ควาย นะเพราะฉะนั้นเนี่ยชื่อวัดหัวกระบือเนี่ยชื่อเฉยๆแต่ว่าโยมเป็นวัดที่ มีพระประธานที่มีความขลังมีความศักดิ์สิทธิ์ประดิษฐานหรือประทับในอุโบสถ ดังได้กล่าวมาแล้ว ฉะนั้นญาติโยมท่านสาธุชน มีโอกาส มีเวลาว่างก็เชื้อเชิญเจริญพรนะทดลอง เดินทางมาวัดหัวกระบือ แล้วก็เนี่ยวัดหัวกระบืออยู่ถนนพระรามสอง กิโลเมตรที่เจ็ด ใกล้ๆกับสำนักงานเขตบางขุนเทียนหรืออำเภอสมัยก่อนเราเรียกกันว่าอำเภออำเภอหรือสำนักงานเขต ถ้าในชนบทก็จะเรียกว่าอำเภอแต่ว่าเดี๋ยวนี้ขณะนี้ปัจจุบัน วัดหัวกระบืออยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะวัดหัวกระบืออยู่ในกรุงเทพนะโยมไม่ใช่ชนบทโยมจะถามเสมอเสมออยู่ที่ไหนจังหวัดอะไร คิดว่าอยู่ ชายแดน หรือในต่างจังหวัด เพราะชื่อเฉยๆวัดหัวกระบืออยู่กรุงเทพนะโยมอยู่กรุงเทพ ฉะนั้นโยมมีโอกาสนะได้รับชมรับฟังแล้วเชื้อเชิญเจริญพร เดินทางมาถนนพระรามสองกิโลเมตรที่เจ็ดใกล้ๆสำนักงานเขตบางขุนเทียนแล้วก็เลี้ยวเข้ามา ถนน บางขุนเทียนชายทะเลนะถนนบางขุนเทียนชายทะเล เข้ามา ห้ากิโลเมตร เลยสำนักงานขนส่งคือกองทะเบียนที่โยมมาต่อทะเบียนมาทำทะเบียนมา หัดขับรถกันเนี่ยนะเลยสำนักงานขนส่งมาเล็กน้อยนะ ก็จะถึง ซอยเทียนทะเลสิบเก้าเลยมาประมาณสัก ห้าหกร้อย เมตรโดยประมาณ นะโยมจะเห็นป้าย วัดหัวกระบือ หลวงพ่อโตและวัดหัวกระบือนะเลี้ยวเข้ามาหนึ่งกิโลเมตร หลวงตาได้ ดูรายการ วันนี้เขาบอกว่าวัด ชื่อซ้ำกันเนี่ย เป็นร้อยร้อยวัดนะร้อยร้อยวัดที่ชื่อชื่อไพเราะเพราะพริ้งเนี่ยซ้ำกันเป็นร้อยร้อยวัดแต่แปลกวัดหัวกระบือไม่ซ้ำกับใครเพราะเป็นชื่อเฉยๆนะเป็นชื่อเฉยๆแต่โยมชื่อเฉยๆเนี่ยแต่เป็นวัดที่มีญาติโยมท่านสาธุชน ได้หลั่งล้นหลั่งไหลไส้ทานศรัทธากันมากราบหลวงพ่อโตในอุโบสถเป็นจำนวนมาก แม้แต่องค์เจ้าฟ้ามหากษัตริย์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เมื่อพระองค์ยังทรงพระเยาว์ ทรงมีพระราชดำรัสรับสั่งให้หลวงตาได้เข้าเฝ้า ที่ตำหนักจิตรลดารโหฐาน ไม่นาน นะแต่ว่าหลวงตาได้นำอันนี้หลวงพ่อโตหน้าตักเก้านิ้ว พร้อมทั้งพระกริ่งวิบูลย์สุข ส้มบางมด นำขึ้นทูลเกล้าถวายพระองค์ท่าน พระองค์ทรงสนพระทัยอ้อมมีประวัติวัดหัวกระบือด้วย ขณะนั้นเมืองโบราณ ได้นำเอาวัดหัวกระบือเนี่ย หรือสมุดข่อยวัดหัวกระบือเนี่ยไปพิมพ์เผยแพร่ ไป ทั่วทุกจังหวัด เป็นสมุดข่อยที่มีภาพที่สวยงามมาก แล้วก็จดจานจารึก ไว้ชัดเจนว่าพศสองพันสองร้อยแปดสิบหก หลังจากสร้างวัดหัวกระบือห้าปีเนี่ยสองร้อยกว่าปี นำขึ้นทูลเกล้าถวายพระองค์ท่าน พระองค์ทรงสนพระทัย พระองค์ได้ทรงเสด็จพระดำเนินเป็นการส่วนพระองค์ถนนหนทางยังไม่ดีนะถนนยังไม่ไม่ไม่เรียบร้อยยังไม่ได้ลาดยางเป็นถนนที่ไม่ค่อยดี แต่พระองค์ก็ทรงมีพระราชทานเสด็จมากราบหลวงพ่อโตในอุโบสถ หลังเล็กๆเนี่ยนะ ขณะนั้นท่านพระประธานยังทำไม่สำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อย พระองค์เสด็จมากราบและปิดทองแล้วก็พระองค์ทรงมีพระปฏิสันถานกับหลวงตาเนี่ยบริเวณตรงนี้นะข้างอุโบสถเล็กๆนะ ทรงประทับสนทนาและเสด็จพระดำเนินไปทอดพระเนตรป่าชายเหลืองประทับ อยู่ที่นี่เป็นเวลาถึงสี่สิบกว่านาทีเจ้าหน้าที่ ช่างกล้องได้บันทึก แล้วก็ดูเวลา สี่สิบกว่านาทีเนี่ยพระองค์เสด็จมากราบนมัสการปิดทองหลวงพ่อโต นะฮะ นอกจากนั้นยังโยม ยังมีชาวต่างเชื้อชาติต่างศาสนา โดยเฉพาะ ผู้ที่เคร่งครัดศาสนามากคือ ชาวอิสลามประเทศอิหร่านโยม ประเทศอิหร่านนี่โยมเข้ามากราบมาไหว้พระมานั่งปฏิบัติธรรมในอุโบสถหลังนี้มาปิดทองหลวงพ่อโตด้วย ผู้กำกับภาพยนตร์ระดับแนวหน้าของประเทศอิหร่าน คือที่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 ทราบเนี่ยเพราะเขามีล่ามมาล่ามบอกว่าเนี่ยผู้กำกับภาพยนตร์ระดับแนวหน้า มาค้างคืนที่นี่ อยู่ได้หลายคืนสี่ห้าคืน ปฏิบัติธรรม ไหว้พระสวดมนต์เจริญจิตภาวนาร่วมกับโยมที่วัดกระบือที่โยมเพราะที่นี่ทุกๆวันพระโยมจะมาอยู่สมาทานรักษาอุโบสถศีลประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมกัน เขาก็มานะมาถ่ายทำสารคดีที่วัดหัวกระบือเนี่ย นำไปเผยแพร่ อย่างนานาเรื่องประเทศ นี่ผู้กำกับภาพยนตร์ระดับแนวหน้าแต่ว่าเมื่อ หลังจากนั้นก่อนหน้านั้นโยม สถานทูต เอกอัครราชทูตอิหร่านเนี่ยได้กราบอาราธนาหลวงตา ให้ไปร่วมประชุมปรึกษา ประสานสัมพันธ์ เรื่องพุทธศาสนากับประเทศอิหร่าน นะ ที่ประเทศอิหร่านนั้น ไปประชุมเสร็จเรียบร้อยโยมหลังจากกลับมาหลวงตากลับมาได้เจ็ดวัน เอกอัครราชทูตอิหร่านนี่มาขอพบหลวงตามา สั่งสนทนาปรึกษาหารือกันที่บริเวณด้านหน้าอุโบสถตรงตรงเจดีย์นะ อ่ะ ประชุมปรึกษาหารือกันเพื่อประสานสัมพันธ์สมานมิตรไมตรีกัน ต่อจากนั้นโยมอีกสามสัปดาห์ ทางสถานทูตอิหร่านแจ้งว่า ตัวแทนผู้นำสูงสุดของประเทศอิหร่าน จะมาขอพบหลวงตาแจ้งให้ทราบ ว่าจะมาครบได้พบได้เมื่อไรหรืออย่างไร พบได้หรือไม่หลวงตาก็เจริญพรแจ้งให้ทราบว่ามาได้ ท่านก็มาพบมาคุยกับหลวงตาประสานสัมพันธ์กันคุยประสานสัมพันธ์เรื่องจะไปประชุม กันที่ประเทศ พม่านะไปประชุมประเทศพม่าเพราะว่า ระหว่างที่ประชุมที่ประเทศอิหร่านมีประเทศ ไทยหนึ่งรูปประเทศพม่าหนึ่งรูปประเทศศรีลังกาหนึ่งรูปนะที่ไปร่วมประชุมแต่ว่ามีพระไปมากนะสำหรับประเทศเฉพาะประเทศศรีลังกากับประเทศพม่าเขามีกองถ่ายทำ อ่าเนี่ยมีมีกล้องกองถ่ายทำมากไปถ่ายทำ มีล่ามเป็นส่วนตัวไปเองทั้งหมด มีหลวงตาองค์เดียวที่ไม่ไม่ ไม่มีล่ามแต่ว่ามีเลขาติดตามนะ เนี่ยหลังจากนั้นได้มาประชุมปรึกษาหรือกันว่า เราจะประสานสัมพันธ์เรื่องพุทธศาสนาระหว่างประเทศ พม่า กับมาเรื่องพุทธศาสนาแต่ว่าพอดีพม่ากับโรฮิงญาเกิด <laughs> รบกันขึ้นก็จึงได้ หยุดชะงักไปนี่เป็นเวลาก็ช้านานแล้วนั้นเนี่ยกล่าวได้ว่าวัดหัวกระบือโยมโบสถ์เล็กๆชาวต่างเชื้อชาติต่างศาสนา มีความศรัทธาหลวงพ่อโตในอุโบสถ นะ หลวงตาบวช นักข่าวประเทศญี่ปุ่น ระหว่างที่มีข่าวเรื่องรถเบนซ์ตอนขณะนั้นดังเกรียวกราวมาก มาร่วมสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีร่วมเขาเรียกว่ามาทำบุญร่วมชาติ มาตักบาตรร่วมขันสร้างบุญสร้างกุศลร่วมกันไว้เป็นกำไรชีวิตแล้วก็จะได้ ตามติดชีวิตไปด้วยกันแล้วว่าหรือว่าจะได้ร่ำรวยมั่งมีเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีไปพร้อมๆกันหรือว่า บรรลุมรรคผลนิพพาน ไปในภพใดชาติหนึ่งเนี่ยบุญกุศลเราทำไว้ เป็นกำไรชีวิตของเราฉะนั้น เวลา เวลาจะหมดแล้วนะเวลาจะหมดอีกแล้วนะก็ <coughs> เชื้อเชิญเจริญพรอย่าลืมวันที่หนึ่งกรกฎาคมมาร่วม เป็นเจ้าภาพอุปสมบทบวชนาคหมู่มางานวันกตัญญูบวชนาคหมู่มอบทุนการศึกษาทุนบริการครูแล้วก็น้อมเกล้า <coughs> น้อมกระหม่อมเอาบุญกุศลคุณงามความดีบารมีที่เรากระทำแล้วนี้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระราชกุศลแด่ องค์พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ์ซึ่งพระองค์จะทรง มีพระชนมายุครบเจ็ดสิบสองพระพรรษาในวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมนี้วันในท้ายที่สุดนี้เกล้าพร้อมทีมงานช่างกล้องช่างภาพก็ขอกราบรัตนา คุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมและคุณพระอริยสงฆ์และด้วยอำนาจบุญญาฤทธิ์ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อโตสมกงหลวงพ่อโตหมอยาพระกริ่งวิบูลย์สุข และทวยเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกเกล้าขอกราบรัตนาขอเชิญท่านเสด็จลงมาโปรดช่วยแผ่บารมีปกป้อง คุ้มครองประเทศชาติพระศาสนา องค์เจ้าฟ้ามหากษัตริย์ราชวงศ์จักรีทุกพระองค์ขอจงโปรดช่วยแผ่บารมีปกป้องคุ้มครองพระองค์ ขอพระองค์ทรงมีพระบารมีแข็งแรงสมบูรณ์ทรงมีพระชนมายุอยู่ยิ่งยืนนานและขอพระองค์ทรงประทับอยู่เป็นมิ่งขวัญของเราปวงชนชาวไทยสืบต่อไปตราบเท่าชั่วกาลนานและขอญาติโยมท่านสาธุชนที่รับชมรับฟังรายการอยู่ขณะนี้แล้วก็ตั้งตนอยู่ด้วยความไม่ประมาทไม่ขาดสติ ตั้งใจสร้างบุญสร้างกุศลตั้งใจสร้างคุณงามความดีตั้งใจสร้างบารมีตลอดกาลตลอดเวลาขอโยมทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญขอจงหมดเคราะห์หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยขอให้ทุกท่านร่ำรวยมั่งมีเป็นเศรษฐีใจบุญและช่วยอุปถัมภ์ค้ำจุนพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองสืบต่อไป โดยทั่วถึงกัน ตลอดกาลนานเทอญก็ขอเจริญพร
คุณผู้ชมท่านใดที่เดินทางมายังบางขุนเทียนชายทะเลเชิญชวนแวะเข้ามาที่ซอยเทียนทะเลสิบเก้านะคะตรงเข้ามาที่วัดหัวกระบือบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครแห่งนี้ค่ะเข้ามากราบขอพรหลวงพ่อโตกราบขอพรท้าวเวสสุวรรณมาทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือมาให้อาหารปลาและมาร่วมสร้างอุโบสถวัดหัวกระบือกันค่ะ หากท่านมาไม่ถูกสามารถโทรติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ สำหรับวันนี้รายการคิดดีแลนด์เวลาหมดลงแล้ว แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันและเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ร้อยแปดพันเก้าเราคิดไป คิดหมดทุกเรื่องเปลืองหัวใจ ขอปล่อยทุกอย่างวางเอาไว้ คิดแต่เรื่องหนุกสุขหัวใจ คิดถึงเธอเหลือเกิน ความคิดนี้ดีที่สุด คิดถึงหมดหัวใจ